เอาเอา
นิทานพันลานา เอ่ยวาจาเป็นทำนองจารีตเนสิบสองอันเป็นของโบราณมา อีสานประเพณีพวกเฮานี่สร้างพระลา เดือนหลายบุญคนนา เดือนที่มาบุญเขากลามเดือนสามบุญเขากีพวกเขานี่ได้กระทำลูกหลานพากันจำเดือนที่ทำบุญพระเวทตรุษสงกรานต์เดือนเมษาคือเดือนห้าทั่วประเทศเดือนหกอีสันเขตพากันเฮ็ดบุญบั้งไฟ เดือนเกตบุญบาบานแรกนาควรทำกันไป เดือนแปดนั้นทำใจให้ผ่องใสเข้าพรรษา บุญเข้าประดับดินตามได้เย็นเดือนเข้ามา เดือนสิบเดือน บุญขสากภาคพลาเดือนสิบมาถูกทุกปี เดือนสิบเอ็ดออกพรรษาเชิญโอราปาเศรษฐี เดือนสิบสองประเพณีพวกเขามีบุญกฐินโปรดจงบำเพ็ญบุญสร้างกุศลบารมี เหตุสิบสองเป็นของดีประเพณีโบราณเล
โอ้
ย